ทุกคนรอรับอาร์ตอยู่ทุกคนรอรับอาร์ตอยู่นี่อาร์ตมันรอดได้ไง วะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่ น่าเชื่อ เฮ้ย อ้าวบ้าไปแล้ว โกยโกยด่วนๆโกยด่วนๆเลย โอ้โหคุณคุณพีทเมื่อกี้โคตรแรงโอ้ยยี่บาท ผมมาแล้ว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 ไป สวย
A mouse has been rescued.
คุณพีทเข้าท่อไปเลยเข้าท่อทันอยู่ไหมทันอยู่นะ เฮ้ยโอ้ ปุ๊บ เอ้ยเอ้ยน้ำแข็งใครวะโอ้ยเยี่ยมอัดเกือบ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 สวยอ้าวอ้าวเออจะวาย เฮ้ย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  no no เฮ้ยเออเฮ้ย
A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงสวยโอ้เป็นการเริ่มเกมที่ดี แมวพุ่งไปแล้วแมวพุ่งไปแล้วระวังระวัง แมวลงไปแล้วแมวลงไปแล้ว นี่ไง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  นี่ไง นี่ไง
Oh no!
สวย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 มีงานแข่งอีกครั้งก็ได้แล้วถ้าตอนนั้นอ่ะเขาคงหานักพากย์สักคนหนึ่งมาใช่ไหมล่ะเขาอาจจะหาใครก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกพากย์ไว้มันก็จะดีมากกว่าไง นี่ไงนี่ไงเอ้ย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 เออเออสวยออกไปอ่ะรับรับรับอ่ะรับก่อนเฮ้ยเอาเอาเอาน่าน่าจะฆ่าแมวก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว โอเค สวยโดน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 โยนไปอาร์ตโยนไปเออ นี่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 
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคสวยย่ำย่ำย่ำหนีเลยหนีเลย อ้าโอ้โหโคตรสวย เอาอาร์ตไออาร์ตโดนลูกกอล์ฟอีกโอ้ยอาร์ตออกอย่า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  โอเคโอเคพี่โดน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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
A wedge of cheese has been pushed through.
ไออาร์ตไม่โดนลูกกอล์ฟตาย
Jerry Chase.
คำถามนี้น่าคิดนะเซเว่นสลับ ผมคิดว่าเป็นปีต่อปีว่ะ แต่ช่วงหลังทำไมรู้สึกเหมือน patch ต่อ patch ก็ ไม่รู้
The cat is on site.
แล้วทำไมผมโชคดีขนาดนี้ก็ไม่รู้เออตัว <laughs> โชคดีชะมัด <laughs> บ้าไปแล้วละทุกคนไอไออาร์ตลงลงยัง ลงเอออาร์ตทิ้งยาอาร์ตทิ้งยาอาร์ตทิ้งยาเข้าท่อเร็วทิ้งยาเร็วเออไปหนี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  เอาให้ได้นานที่สุดอาร์ตเอาให้ได้นานที่สุดพี่เชื่อเออเออสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่สุดยอดว่ะอาร์ต genius ว่ะ โอเค เอ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
เอ้ ยสวยชะกองชกเฮ้ยหลบ
A mouse has been rescued.
ไปเลยผมโอเคไปเลยผมโอเคผมโอเคไปเลยไปเลยไปเลยพี่บ่าเอ้ยสวยละรอรับหน่อยนะรอรับหน่อยคนนึงรอรับหน่อยคนนึง โอเค อัด สวยสวยหนีหนีทุกคนหนีเลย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 ย่ำย่ำย่ำสุดยอดหนีเลยหนีเลยไปเล่นจุดอื่นเลยครับ ไอ้เชี่ยบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วอัดเออสวยหนีหนีหนีขอบคุณขอบคุณขอบคุณหนีเลยหนีเลยโอ้โห เล่นเลยก้อนนี้เดี๋ยวเล่นก้อนสุดท้ายเดี๋ยวเล่นก้อนสุดท้ายก้อนนี้ได้ไม่เป็นไร ไอ้เชี่ยเทปแย่ละ อัดสวยโอ้ยหุ่นยนต์พี่โดนอยู่ดีอาร์ตพี่โดนอยู่ดีอ่ะจัดการอีกอันหนึ่งจัดการอีกอันหนึ่งหลบก่อนอาร์ตหลบก่อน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  รอลูกกอล์ฟอาร์ตรอลูกกอล์ฟรอลูกกอล์ฟรอลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟแม่นแม่นลูกกอล์ฟแม่นแม่นเฮ้ยแมว อาร์ตกดร่มชูชีพลงมาช่วยพี่เลยกดร่มชูชีพลงมาช่วยเลยเชื่อพี่กดร่มชูชีพลงมา เออ โอเคสวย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 โอ้โห timing สวยจัด ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง
A mouse has been tied to a rocket.
เออโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองโอเคพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองเออ ไปสว
A mouse has been. There's a crack in the wall.
ย อืมสุดจัดสุดจัดครับ ยำยำยำ โอเค เย้โอเคอาร์ตมาลำดิอาร์ตมาลำอาร์ตมาลำทันไหมอาร์ตเร็ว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 ทันไหมทันไหมเร็ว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 อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห โอ้โหกูเห็นไอ้อาร์ตลำแล้วกูยังเครียดเลยกูไปละกูไปละกูไปละ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้สวยสวยสวยพี่เองเองเออเออเออสวยเออเออเออสวยโอ้โหยำเลยตุ้มเป๊ะเลย very good very good อาร์ต โอ้โหอาร์ตแม่งช่วยได้โอ้ my god โอ้โหมันเอาระเบิดพีชีพแมวด้วยโอ้โหอาร์ตแม่งสุดยอดจังวะ อาร์ตอาร์ต คนเก่าหายไปแล้วทุกคนอาร์ตคนเก่ามันหายไปแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through. Help me!
เฮ้ยเอ้ยสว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 ย โอ้เกือบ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  อาร์ต เออลำ เออสวยสวยทำดีมากอาร์ตทำดีมากโหมึงช่วยชีวิตพี่แท้อาร์ตเยี่ยมเยี่ยมเชื่อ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  แมวจะกดเกาะไปรับตื้นๆหน่อยไปรับตื้นๆหน่อยเอ้ยสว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 ย เยี่ยมเลยมึงคิด เย้สวย
Bye, have a great time.
อืมอาร์ตกระโดดช่วยอาร์ตมันแค่กระโดดช่วยเองอาร์ต อาร์ตกระโดดช่วย เออกระโดดช่วย เออโอ้โหพี่ประทับใจมาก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  มากมากมาก
There's a crack in the wall.
มากมากมากเลยอาร์ตโอ้โหเป็นบุญตา อาร์ตลำมันได้ได้อาร์ตพี่เชื่อ โอเคสวน เออลำแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเออแล้วก็ลำลำเลยลำเลยลำเลยเออขบอของคนโยนซ้ำโยนซ้ำโยนหยิบขึ้นมาโยนซ้ำดู อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้เออเอออย่าไปยอมอาร์ตอย่าไปยอมอย่าไปยอมสู้สู้สุดใจอาร์ตสู้สุดใจ สู้สุดใจโอเคคุณไม่ลงจริงมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างต่างแบบไป
Move out and grab the cheese.
เล่นห้องนอนก่อนนะทุกคนเล่นห้องนอนก่อนเดี๋ยวเฟรมแต่เฟรมจะออกห้องไอ้นี่ให้เฟรมจะออกห้อง armor ให้ อย่าตามมานะอย่าตามมานะเฟรมเฟรมดึงให้เฮ้ยเฮ้ยอือหือ
Bye, have a great time.
โอ้โชคดีจัดโชคดีจัดโอเคโอเคผมสำหรับการกด follow นะครับผม ใช่โทรศัพท์พังครับโทรศัพท์พังพังแบบ ช่วยด้วย ช่วยด้วยดีจริง
A mouse has been caught.
อ่าช่วยได้ช่วยได้อัน นี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้
A mouse has been tied to a rocket.
ช่วยแล้วหนีไป เลยนะครับเดี๋ยวเฟรมเล่นต่อเองช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย อ่ะไปอ่ะรอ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 
A mouse has been rescued. A mouse has been rescued.
ว้าย <laughs> โอ้อะไรโชคดีขนาดนี้วะ อุ้ย damage แรง สวนกลับเคาน์เตอร์เงียบเงียบครับอาร์ตมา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 รับเร็วมารับเร็วรับรับรับอาร์ตอาร์ตอาร์ตเออเออเออสวยโอ้พี่ยังชอบ เฮ้
A mouse has been caught.
อาร์ตอาร์ต อาร์ตรอลำนะอาร์ตออกมาลำนะอาร์ตออกมาลำนะอาร์ตออกมาลำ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 เลยลำเลยลำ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 เออโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคถอยถอยถอย สวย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  สวยอ๋ออ๋อสวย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  ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ